สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีนะครับ วันนี้พามาชมไม้ราคาเบาๆเช่นเคยนะครับ
ตู้นี้ไม้เทพ
ต้นนี้ ต้นนี้กำปั่นทองนะครับ
บัว
ด่างสวยๆเลยเอาไปหนึ่งพันบาทครับกำปั่นทอง
พันตองสวยมาก
ต้นนี้ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ต้นนี้ขายอยู่สองพันนะครับ ไซส์ใหญ่อยู่กระถางแปดแล้วนะ แล้วก็ต้นเล็กนะ ต้นเล็กอยู่แปดร้อยนะครับ ราศีสิงห์นะ ด่างนะครับแปดร้อยบาท โวคาโน่ขายอยู่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับโวคาโน่ด่างนะครับ ติดด่างทุกใบนะ ตัวนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับ เอาไปห้าร้อยบาทครับ ด่างสวยๆโชคล่ำซำไก่มงคลครับ ไก่มงคลเอาไปร้อยห้าสิบครับ เป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะ นี่ครับ มีสองกระถาง มงคลปฐมครับ เปิดด่างสวยๆเลยเอาไปร้อยห้าสิบครับ มงคลปฐม ตัวนี้เป็นสัตตบงกฎนะ เป็นลุ้นด่างนะครับ เอาไปสองร้อยบาทแล้วกันสัตตะหลวงปู่สิทธิ์ครับ ด่างนะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ หลวงปู่สิทธิ์ แสงประพัดสอนสองร้อยบาทนะครับ มีสองกระถางนะ แสงประพัดสอน อันนี้เป็น พันท้ายนรสิงห์ครับสามร้อยบาทนะ พันท้าย ก็ ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับ ต้นนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะด่างสวยๆเลยต้นหนึ่งนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ก็ลูกไม้ด่างนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็นลาหูอมจันทร์นะครับ ไซโตแล้วนะเอาไปสองร้อยบาทครับลาหูอมจันทร์ตัวนี้เป็นทวีลาภครับห้าสิบบาท ทวีลาภมีสองกระถางนะกำลังกัดสีนะครับ ไก่ราชาวดีครับห้าสิบบาท นี่ก็ราชาวดีนะครับห้าสิบบาท แต่เขาออกมาติดด่างเฉยเลยครับนี่ห้าสิบบาทครับ ราชาวดีด่างนะ นกหัสดายุครับห้าสิบบาท ลูกไม้ชมพูครับ มีสามสี่ต้นในหนึ่งกระถางนะ ลูกไม้ชมพูเอาไป ตัวนี้เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ มันมีสี่ต้นในหนึ่งกระถางนะ นี่ก็ลูกไม้ผ่าแผงนะครับเอาไปห้าสิบบาท หลวงปู่ขาวห้าสิบบาทครับ นี่เป็นสมใจปองห้าสิบเอ้ยสมใจปองหนึ่งร้อยนะครับ เป็นไม้ชมพูชั้นใบสวยๆเลยนะหนึ่งร้อยบาท กระถางละหนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้กัดสีชมพูหวานๆนะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นโวคาโนแยกหน่อนะครับ ด่างเทพๆเลยนะครับเอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับเอ้ยสับผลผลไม่ใช่โวคาโนโทษที สับผลผลหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแยกหน่อ
พ่อค้าอาจจะไม่ค่อยได้นอนครับพ่อค้า
นี่นะ ด่างเทพๆเลย ตัวนี้ก็ พูนผลแยกหน่อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เอาไปหนึ่งพันสามร้อยครับเป็นไม้แยกหน่อนะ ตัวนี้ก็แยกหน่อครับ ตัวนี้ก็ติดด่างนะ ตัวนี้เอาไป สี่ร้อยบาทครับ สับผลผลแยกหน่อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มณีมรกตครับ ด่างสวยมากเลยนะครับตัวนี้เอาไป เอาไปหนึ่งพันบาทครับ มณีมรกต
กำปั่นทอง
กำปั่นทองครับ สวยจัดครับต้นนี้เอาไป สองพันบาทครับกำปั่นทอง อันนี้เป็น ทับทิมสุวรรณครับ ไซโตแล้วนะแต่ว่าด่างน้อยครับเอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับทับทิมสุวรรณ ไซส์ใหญ่ครับ อันนี้เป็นลูกไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับเป็นไม้คู่ฝักพัดมณีนะติดด่างเหมือนกันนะครับด่างทุกใบเลย เอาไปแปดร้อยบาทครับ อันนี้ลูกไม้กระถางละห้าสิบบาทนะครับมีสองกระถางในต้นเดียวนะเอ้ยมีสองต้นในหนึ่งกระถาง นี่ก็ลูกไม้จันปอครับเป็นใบแดงๆอมดำๆนะมีเม็ดใหญ่ๆห้าสิบบาท ลูกไม้แบงค์สั้นครับติดด่างหนึ่งต้นนะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับเอาไปห้าสิบบาทครับ นางฟ้าจำแรงครับห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นบุษลินนะครับ ด่างสวยๆเลยนะบุษลินหลอดใหม่มาก็ด่างนะครับเอาไป หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ เมืองพิจิตรหนึ่งร้อยบาทครับ ตัวนี้เป็นบอลกาบสายดาร์กนะหนึ่งร้อยบาทครับ ชมพูพญาครับสองร้อยบาทครับชมพูพญา ตัวนี้ก็โชคลำซ้ำติดด่างนิดๆนะครับเอาไปเอ้ยตัวนี้เป็น ลูกอมรครับ โทษทีตัวนี้เป็นลูกอมรติดด่างหน่อยๆนะเอาไปสองร้อยบาทครับ ดิจินนี่นะ ตัวนี้เป็นดิจินนี่แผงเอาไปสองพันบาทครับด่างสวยมาก หลวงปู่สิทธิ์ลุ้นด่างนะครับ ห้าสิบบาทครับ ยอดมงกุฎด่างสวยๆนะมีสองต้นนะครับอีกต้นนึงต้องไปลุ้นด่างนะอีกต้นด่างสวยแล้วครับ หลอดใหม่มาก็ด่างสวยนะเอาไปร้อยห้าสิบครับยอดมงกุฎ เศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูหวานๆเลยครับเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ ซับพูนผลครับ ตัวนี้ติดด่างทุกใบเหมือนกันนะเอามีใบนี้หลุดด่างไปแต่ใบใหม่มาเขาด่างนะ ตัวนี้เอาไป เอาไปห้าร้อยบาทพอซับพูนผล เศรษฐีสุพรรณต้นนี้มี สามกระถางนะเอ้ยสามต้นในหนึ่งกระถางนะ แน่นเลยกอแน่นเลยไปทำฟอร์มกอได้สบายแล้วตัวนี้ผมเอา ห้าสิบบาทพอ นี่ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอลุ้นด่างนะครับ เอาไปห้าสิบบาทครับ ต้นละห้าสิบบาทพอ แต่ว่าต้นที่มีติดด่างนี่เอาสามร้อยนะครับนี่มีติดด่างสามร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้กัด เขาจะกัดชมพูนะจะเป็นไม้กัดด่างเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้ ยอดมงกุฎลุ้นด่างนะครับห้าสิบบาท เขาไม้แก้วครับเริ่มกัดหน้าชมพูมาแล้วนะเขาไม้แก้วเอาไปห้าสิบบาทครับ ต้นนี้เป็นเพชรพระนครนะครับ ด่างนะครับไม่ใช่ลุ้นด่างนะเอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ เศรษฐีหมื่นล้านครับ หมื่นล้านตัวนี้ไปลุ้นด่างเอานะครับห้าสิบบาทครับ นพเก้าครับนพเก้าร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายสาวนครนะจะเป็นลูกไม้เอาไปห้าสิบบาทพอ ซับพูนผลลุ้นด่างครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ เป็นชิ้นเขี้ยวนะมีโอกาสด่างอยู่ครับ ยอดมังคุดลุ้นด่างก็ห้าสิบบาทนะครับ นาลีบุรพาครับ ตัวนี้ ไปลุ้นป้ายเอานะครับเขามีสะกิดมันอยู่เหมือนกันนะดังๆเอาไปห้าสิบบาทครับนาลี อันนี้เป็นลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอนะครับ เขามีสองต้นในหนึ่งกระถางในอีกต้นหนึ่งด่างสวยครับ อีกต้นหนึ่งเป็นลุ้นด่างนะ เอาไปร้อยห้าสิบครับกระถาง ทิวาราตรีครับ ทิวาราตรีลุ้นด่างนะต้นนี้เอาไป เอาไปห้าสิบบาทพอทิวาราตรีเหลือกระถางเดียวแล้วนะครับต้นด่าง อันนี้เป็นเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะครับต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทครับเกาะเกร็ด นี่ก็เท้าจันทชนลุ้นด่างนะครับห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็นลูกไม้ผ่าแผงนะครับไม่แน่ไม่แน่ใจว่าแผงจากอะไรนะครับแต่ว่าเขาเม็ดสวยมากครับเอาไป ห้าสิบบาทพอ ไก่อำพันครับกัดลายสวยๆเลยไซส์โตแล้วนะห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นชมพูทวีปลุ้นป้ายนะเอาไปห้าสิบบาทครับ ลูกไม้หน้าดำๆนี่เอาไปห้าสิบบาทนะครับมีเม็ดแดงนะแต่ใบพื้นใบสีน้ำตาล ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นไม้กัดด่างนะครับ เริ่มใบหลอดใบใหม่มาเริ่มด่างแล้วนะ อันนี้ก็ไปห้าสิบบาทครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นมงคลปฐมลุ้นด่างนะครับลุ้นด่างก็ห้าสิบบาทนะครับไซส์โตแล้วมงคลปฐม อันนี้เป็น วันนางวันทองครับห้าสิบบาทนะไซส์โตแล้วครับ อันนี้เป็น ติดป้ายเหมือนนำโชคแต่นางวันทองมีติดป้ายครับห้าสิบบาท แล้วก็ เจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างนะครับแต่ว่ากัดเม็ดสีชมพูแล้วนะห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นลาหูอมจันทร์แผงเขียวนะ จิตเขียวปิดเลยฮะแต่ว่ามี เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับลาหูอมจันทร์แผงเขียว หนุมานจองถนนครับ เอาไปห้าสิบบาทครับ ลูกไม้ด่างแบงค์สั้นนะครับ อยู่นอกตู้นะมี แบบใบกัดขาดไปนิดหน่อยนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอลูกไม้ด่างแบงค์สั้นนะครับ อันนี้ก็ นางวิชุดานะครับกัดสีแล้วนะเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับวิชุดา ก็มีชายชนนะครับ ชายชนเอาไปกระถางละห้าสิบนะครับเป็นลุ้นป้ายนะ มณีจันทร์ครับ มณีจันทร์ ลุ้นด่างนะแต่ว่ากัดเม็ดชมพูแล้วเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ นี่เป็น กาญจนาโพทองนะครับ กาญจนาโพทองเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ กอเกตนะครับไซส์โตแล้วนะด่างทุกใบนะครับเอาไปกระถางละสี่ร้อยบาทครับกอเกตมีสองกระถางนะ เอ่อ ศิลาเพชรครับศิลาเพชรเอาไปร้อยห้าสิบครับโตแล้ว อันนี้อะไรนะ
พิงค์แพนเตอร์
พิงค์พันเตอร์
ไม้จำรัฐ
หนึ่งร้อยบาทครับไม้อาจารย์วิรัต อันนี้โชคลำซำเอ้ยนำ
นำโชคครับ
นำโชคนำโชคเอาไป เอาไปสามร้อยบาทครับนำโชค อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ
สวยนะ
สวยเอาไป เอาเท่าไหร่ดีพี่
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบนะครับไม้ใบกลม ชมพูทวีปแผงชมพูนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ บันดาลทรัพย์ครับร้อยห้าสิบครับ ลูกไม้กัดด่างนะครับของอาจารย์ปอไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้อะไรพี่
จำชื่อไม่ได้ นางสุชาดา
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้ ลืมชื่อพ่อค้าลืมชื่อเดี๋ยวนึกแป๊บ <coughs> พ่อค้าลืมชื่อเอาไปนี่ หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับตัวนี้ นี่ก็เป็นลูกไม้ใบดำๆนะ
ใบใหญ่มาก
ใบใหญ่เอาไป ร้อยห้าสิบแล้วกันครับ ไม้ นี่ก็ลูกไม้กัดชมพูนะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอต้นนี้ อันนี้อันนี้ก็ลูกไม้นะกระถางหนึ่งร้อยครับ อันนี้ก็ลูกไม้คล้ายมณีจันทร์นะ ใบใหม่มากัดด่างนะครับเอาไปร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็น เรนูนครลุ้นด่างนะครับไปหนึ่งร้อยบาท เพชรพระนครครับต้นนี้ไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับด่างขอโทษเลยนะเพชรพระนคร อันนี้เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับต้นนี้ไป ห้าร้อยบาทครับด่างสวยๆเลย ปักษาพนาวันครับเอาไป กระถางละสี่ร้อยบาทนะครับ กระด่างสวยๆเลยปักษากัดสีมาแล้วนะ มีเหลือสองกระถางนะครับกระถางละสี่ร้อย กิจเทวราชครับต้นนี้กิจเทวราชเอาไปแปดร้อยบาทครับ วังสำราญวังสำราญเอาไปสามร้อยห้าสิบครับวังสำราญ น้ำเมืองนนท์ครับเปิดด่างมาแล้วนะต้นนี้ก็ไปสามร้อยบาทครับน้ำเมืองนนท์ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กนะครับ ต้นใหญ่เป็นห้าร้อยต้นต้นเล็กนี่ก็ด่างสวยเอาไปสี่ร้อยบาทครับต้นเล็ก อันนี้เป็นมงคลปฐมครับด่างสวยๆทุกใบนะต้นนี้เอาไปสองร้อยบาทครับ ศิลาหุ้มทองต้นนี้เอาไป ร้อยห้าสิบครับศิลา ยอดอันนี้เป็นขุมทองครับขุมทองเอาไปร้อยห้าสิบ
ขุมทอง
นำโชคครับนำโชคกัด กัดด่างทุกใบนะป้ายทุกใบเอาไป สองร้อยบาทครับ แววมายุราแววมายุราเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับมีสองกระถางนี้นะ นี่เป็นพวกเศรษฐีสุพรรณนะครับเขาติดเขียวเยอะเอาไปกระถางห้าสิบบาทพอเศรษฐี ชายชนป้ายสวยๆเลยครับมีสองกระถางนะไซส์โตด้วยนะเอาไปกระถางละร้อยห้าสิบครับ ลูกไม้นะครับลูกไม้ป้ายสวยๆเลยตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ก็ลูกไม้คล้ายมณีจันทร์นะเอาไปห้าสิบบาทพอต้นนี้ อันนี้เป็นลูกไม้จันปอนะครับสีใบแดงๆเนี่ยไปหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้จันปอ สีเทพรักษ์ครับสีเทพรักษ์ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ สาวนครชัยศรีลุ้นด่างนะมีอยู่สองกระถางนะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทพอสาวนครนะครับ แดงอันดา แดงอันดาลุ้นด่างนะครับ ไซส์กำลังสวยเลยครับไปกระถางละห้าร้อยบาทนะครับแดงอันดา มณีล้อมเพชรครับมณีมณีล้อมเพชรต้นนี้เปิดด่างมาแล้วนะ
ต้นอย่างยักษ์เลย
ต้นใหญ่แล้วครับเอาไปหนึ่งพันบาทครับมีหัวแล้วล่ะ ต้นนี้ก็ลูกไม้นะครับ นี่นะ ลูกไม้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็ลูกไม้ด่างไซส์ใหญ่ๆเลยนะเอาไปสามร้อยบาทครับลูกไม้ด่าง อันนี้เป็นลูกไม้ตันปอนะมีกาบนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ แล้วก็มี วิชุดานี่อีกต้นนะครับ อันนี้เป็น
ก็เกตเจนก็เกตลุ้นด่าง
กอเกตลุ้นด่างครับเอาไปห้าสิบบาท อันนี้เป็นลิขิตสวรรค์ครับลิขิตสวรรค์เอาไปร้อยห้าสิบครับ เหลือต้นเดียวหน้าไปร้อยห้าสิบพออะไรนี้ แล้วก็ราศีพฤษภครับราศีพฤษภเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยพอราศี อันนี้ ศิลาหุ้มทองแผงเขียวครับ เอาไป ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้เขาเอาไปห้าสิบบาทเหมือนกัน หนุมานนะครับ หนุมานนี่กระถางละห้าสิบบาทนะหนุมาน นี่ครับมีสองกระถาง อันนี้รับไปแล้ว
อยู่เลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอานี้ก่อน
นี่ไปหลังนี่ก่อนตู้เขาที่หลัง
หนังใหม่ครับห้าสิบบาท อันนี้อะไรนะพี่นะ
ที่ชุดาแผงเนี่ย
วิชุดาแผงครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับวิชุดา อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายมณี คล้ายมณีจันทร์นะไปกระถางละห้าสิบพอ
วงงูเขียวเนาะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้มันมีเหมือนกันทางนู้นก็มีลงมา
ถ้าครับ เราสามารถจับให้เขาได้
นี่กอเกตครับไซส์ใหญ่ๆเลยอยู่ในกระถาง กระถางห้านิ้วครึ่งนะ เอาไป ห้าร้อยบาทพอครับตัวนี้สวยๆเลยครับ
เพชรสุวรรณโชติแยกหน่อ
เพชรสุวรรณโชติแยกหน่อเอาเท่าไหร่ดีพี่ตัวนี้
เปิดที่สี่ร้อยบาทพอครับ
อ่าเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเพชรสุวรรณโชติแยกหน่อด้วยนะ
เรนูนครสวยๆเลย
เรนูนครด่างฮับเลยครับ
เปิดไปสามร้อยพอครับ
สามร้อยบาทครับเรนูนคร
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านครับเอาไป
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทครับด่างสวยๆ
อมรรัตนโกสินทร์
อันนี้เป็นอมรรัตนโกสินทร์ครับด่างเทพๆเลยนะ เอาไป
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาทครับต้นนี้อมรนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นปราสาททองครับ
ครับ
เอาไปแปดร้อยบาทครับ
เศรษฐีเงินล้าน
เอาอันนี้ไปด้วยพี่
เศรษฐีเงินล้านเลย
แมวใส่เนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เศรษฐีเงินล้านนะครับด่างทุกใบนะ
เออ ไซส์โตเลย
แปดร้อยบาทครับ
ครับ
อันนี้เป็นโชคล่ำซำครับ
แยกหน่อครับ
เป็นแยกหน่อนะโชคล่ำซำแยกหน่อเอาไป เอาไป
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทพอ
ครับผม
ชินบัญชรครับร้อยห้าสิบ นางรากสดครับเป็นแยกหน่อนะ
ชิ้นเขี้ยว ชิ้นเขี้ยวเลยครับ
ชิ้นเขี้ยวนะตัวนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบครับมีอยู่สองกระถางนะเอาเท่ากันเลย
มีสองกระถางสวย
สวยๆนะครับกัดสีไปสวย เป็นมณีล้อมเพชรแผงครับกัดด่างนะต้นนี้
ด่างเหลืองแล้วครับ
ด่างเหลืองนะตัวนี้เอาไปสามร้อยบาทครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ติดด่างมาหน่อยๆนะเอาไปสองร้อยบาทครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นลุ้นด่างนะแต่ใบใหม่มาเหมือนจะติดด่างเหมือนกันแล้วก็ไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันต้นนี้
ครับ ครับ มหาเศรษฐี
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับมหาเศรษฐี
เทพสายลุง
เทพสายลุงครับ เทพสายลุงต้นนี้เอาไป
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทครับ
ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้วเอาไป
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพอธาตุบางแก้ว
หลวงตะเมืองรุ่นด่าง
หลวงตะเมืองลุ้นด่างครับเอาไป
สามร้อยบาท
เท่าไหร่นะ
แบ่งสามร้อยพอไหม
เอาไปสามร้อยบาทพอนะหลวงตะเมืองลุ้นด่างนะครับ
ห้าร้อย แบ่ง
อันนี้ หนุมานหักด่านครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับหักด่าน ศิลาเพชรก็ร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็น
พรมณี
พรมณีต้นนี้เท่าไหร่ดีพี่
ก็สักร้อยห้าสิบก็พอ
ร้อยห้าสิบครับบอลกราบพรมณีนะ
ครับ ครับ เทพดารา
บอลกราบเทพดาราก็ร้อยห้าสิบนะครับ
มีสองกระถาง
มีสองกระถาง เพชรเจ็ดสีก็กระถางละหนึ่งร้อยนะครับเพชรเจ็ดสีนี่นะ
มีสองกระถาง
ด่างสวยๆเลย นี่ต้นนะครับเพชรเจ็ดสี
ชบาแก้ว
ชบาแก้วครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
เทพคีรี
เทพคีรีก็สองร้อยนะครับเทพคีรี
ครับ น้ำผึ้งพระจันทร์ไซส์เล็กหน่อยครับ
น้ำผึ้งพระจันทร์ครับต้นนี้เอาไป
สามร้อยบาทพอเป็นไซส์เล็กครับ
สามร้อยบาทพอน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ขุมทองครับร้อยห้าสิบ
ครับ
พริกกับเกลือครับห้าสิบบาทมีสองกระถางนะ นี่นะครับพริกกับเกลือ อันนี้เป็น
พอจะสวนรุ่นด่าง
ผลเจ้าสัวลุ้นด่างครับห้าสิบบาท
ครับ
เมืองใหม่ครับเมืองใหม่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
ธิดาแม่กองหนึ่งร้อยบาทครับมีสองกระถางนะนี่ธิดาแม่กอง
สองกระถาง อยู่เจ้าสมิงพราย
ปู่เจ้าสมิงพรายครับเอาไปสองร้อยบาทครับ อันนี้ก็ราศีพฤษภเหมือนกันก็ไปหนึ่งร้อยนะครับ
ราศีพฤษภ ครับ ชาละวัน
ชาละวันครับห้าสิบบาทครับชาละวัน
มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะกำลังกัดสีนะครับกระถางห้าสิบบาท
อ่า ก็หยาดฝนครับ
หยาดฝนของผู้ใหญ่โชติครับห้าสิบบาทครับ
อ่ามีสามกระถาง
มีสามกระถางนะ
ครับ น่าจะเป็นตู้แล้ว ทันไหมเนี่ย
อันนี้เป็นพรกนกเนาะพี่โบ
ครับน่าจะใช่
พรกนกเอาไป ร้อยห้าสิบครับพรกนกนะ แล้วก็ มนต์สวรรค์ครับมนต์สวรรค์เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะครับมนต์สวรรค์ พรเจ้าสัวครับนี่ด่างนะพรเจ้าสัว ด่างทุกใบครับต้นนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพรเจ้าสัว แล้วก็มี อะไรกัน อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ เป็นคุณหญิงครับมันยังไม่ป้ายนะตีเป็นคุณหญิงแล้วกันเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ มี รัตนรุ่งเรืองลุ้นด่างนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับรุ่งเรืองลุ้นด่างถังละสองร้อยนะ อันนี้ก็เป็นพรกนกเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เป็นกอเกตหรือว่าไงนะ กอเกตครับอันนี้เป็นกอเกตนะ ด่างนะครับหลอดใหม่มาก็ด่างนะต้นนี้เอาไปสามร้อยบาทแล้วกันกอเกต แล้วก็อันนี้เป็นอสงไขยครับอสงไขยสามร้อยบาทครับ นพเก้านี่ก็ร้อยห้าสิบนะ
สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขงครับหนึ่งร้อยบาทสองฝั่งโขง มีอาจารย์คง อาจารย์คงตรงนี้นะครับอาจารย์คงสองร้อยบาทนะครับอาจารย์คง แล้วมีเจ้าจักรพรรดินุ่นฮะเจ้าจักรพรรดินุ่นก็ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นเพชรมณฑลนะครับเพชรมณฑลหนึ่งร้อยบาท อันนี้
บัวกันหา
บวกกันหาลุ้นด่างนะครับมันต้องลุ้นหรอกเขาก็มีติดด่างอยู่นะ เอาไปสามร้อยบาทแล้วกันนะ นี่มีสองกระถางนะบัวกันหา อันนี้เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ ทิพวารีครับ ทิพวารีเอาไปสองร้อยบาทครับทิพวารี แล้วก็มีกระบี่ในร้อยกระบี่ในร้อยกระถางละสามร้อยนะครับ มีสามกระถางนะกระบี่ในร้อยตรงนี้ ด่างสวยๆเลยครับสามร้อยบาท ซับพุนผลครับต้นนี้มีติดด่างมาแล้วนะต้นนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับซับ พวกนี้ก็ซับพุนผลนะครับถ้าเป็นลุ้นด่างเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะซับ
ล้างยัง
บอกไปแล้วไอ้รัตนังเดือง เดี๋ยวมีเดี๋ยวอันนู้นอันนึงพี่บอก อะไรวิ
ดาบพิฆาตสูง
อันนี้ดาบพิฆาตอสูรนะครับสามร้อยบาทนะดาบพิฆาตอสูร
ตัวนี้ มันเป็นบางตัวอย่างทศกัณฐ์มันก็อันเดียว
ทศกัณฐ์ครับ นี่นะทศกัณฐ์เอาไปกระถางละ เท่าไหร่ดี เอาไปหนึ่งร้อยบาทเนาะทศกัณฐ์
หนึ่งร้อยใช้เริ่มจากกัดสีแล้ว
อันนี้นางฟ้าแต่ว่าเขาติดมาหน่อยๆจะป้ายเป็นพรหมพิมานเหมือนกันนะต้นนี้เอาไป หนึ่งร้อยบาทครับขอหนึ่งร้อยนะ ป้ายหน่อยๆ
ลูกไม้
อันนี้เหรอ อัน
ไม้
อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายมณีจันทร์นะเอาไป ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นพวกนพเก้าก็ร้อยห้าสิบนะครับนพเก้า
นู่นเลย
ศิลาหุ้มทองครับนี่ศิลาหุ้มทองมีสองกระถางนะเอาไปกระถางละร้อยห้าสิบนะครับศิลาหุ้มทอง
มีสองฝั่งโขงนะครับ
อ๋อสองวังโขงบอกไปแล้ว
อ๋อ
ร้อยห้าสิบ นี่มีเพชรมณฑลครับ ตัวนี้กัดสีหน่อยๆแล้วก็ไปหนึ่งร้อยเหมือนกันนะ นาลีบุรพาครับนาลีบุรพาป้ายสวยๆนี้เอาไป ร้อยห้าสิบพอนาลี
ไม้สด
รักสดลุ้นด่างครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับไอ้ลุ้นป้ายนะรักสด แล้วก็เจ้าสาวครับ ป้ายน้อยนะเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับเจ้าสาว
มีทศกัณฐ์แผงตัวนี้
นี่มีทศกัณฐ์แผงครับกัดสีแล้วก็ไปหนึ่งร้อยบาทครับทศกัณฐ์ นาลีบุรพานะครับต้นไม่ป้ายนี่เอาไปห้าสิบบาทนะถ้าต้นไปป้ายนี่ขอร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นยาย่านะครับ
ยาย่าครับ
ยาย่ากระถางละหนึ่งร้อยนะยาย่า นี่ครับ
ไปได้ตรงนู้นเลย ดูกันยาวนะครับไม้เยอะเหมือนกัน ลูกไม้
ลูกไม้อาจารย์ปอครับเขาจะกัดด่างชมพูนะนี่ครับ อันนี้เป็นต้นแม่ที่จองไปอันนี้เป็นต้นลูกครับต้นลูกขายอยู่กระถางละหนึ่งร้อยนะนี่ มีอยู่เก้ากระถางนะแปดเก้ากระถางนี่นะครับ
คือว่าลาตีเลย
ที่วาราตีครับ เอาไปห้าพันบาทครับ สวยๆเลยครับที่วาราตี
มาเท่ากัน
อันนี้ก็ราศีตุลเนาะ
ใช่ราศีตุลครับ
ราศีตุลก็ห้าพันบาทนะครับ นี่มหาสิทธิโชคครับเป็นไม้ใหม่นะมหาสิทธิโชคก็ไปเท่าไหร่ดีพี่
หนึ่งหมื่นพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับมหาสิทธิโชค
อ่ามันดูถูกเลยครับ
ขอเกตครับด่างเป็นเจนสองนะต้นนี้ด่างเทพมากเลยเอาไป
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทครับเจนสอง
แดงอันดา
แดงอันดาครับแดงอันดาเป็นไม้หายากอยู่นะตัวนี้เอาไปสองพันห้าพอ
เพชรพระนครนะครับ
นครเลยครับ
เพชรพระนครด่างทุกใบนะต้นนี้เท่าไหร่ดีพี่
สามพันครับใหญ่แล้วนะครับ
สามพันบาทครับเพชรพระนคร
แล้วก็นี่ต้นนึง
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาสเท่าไหร่ดีพี่
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทนะครับบุพเพสันนิวาสกระถางใหญ่แล้วนะ
สีกาญจนาครับ
สีกาญจนาครับป้ายโหดๆเลยต้นนี้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
พรมณีแผงนะ
พรมณีแผงครับแผง
ป้ายนะ
ป้ายสวยๆเลยตัวนี้ไป
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทครับพรมณี อันนี้เป็นน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับแบบว่าด่างโหดมากเลยต้นนี้
พึ่งพระจันทร์ครับ
ไซส์โตด้วยครับ
ไซส์โตเท่าไหร่ดีพี่ต้นนี้
เอาห้าร้อยพอครับ
ห้าร้อยบาทครับด่างโหดๆถ้าใครชอบสายโหดนะอย่างนี้เลยโหดจัดครับ
ใหญ่แล้วนะครับ
อันนี้เป็น
ห้าร้อยเท่ากัน
เพชรสุวรรณโชติครับห้าร้อยบาท อันนี้ก็เป็น พรเจ้าสัวนะพรเจ้าสัวต้นนี้ไปสี่ร้อยบาทแล้วกันนะ ก็เจ้าสาวนี่ก็สามร้อยนะครับเจ้าสาว ปักษากับสีสวยๆนั่นก็อยู่ที่ห้าร้อยนะครับปักษา
เศรษฐีเมืองนาราครับแยกหน่อ
เศรษฐีเมืองนาราแยกหน่อนะครับเป็นไม้ใหม่นะ
สองพันครับ
สองพันบาทครับเศรษฐีเมืองนารา พวกยมยักษ์เนี่ยเอาหมดยัง
อสูรอินทรา
อสูรอินทรา
อสูรยังครับอสูร
อสูรอินทราต้นแม่นะครับอันนี้เป็นแยกหน่อนะ
หน่อกระถางละ ห้าร้อยบาทครับ
กระถางละห้าร้อยบาทนะครับอสูรอินทรานะ
เป็นไม้หายากนะครับเป็นไม้เก่า
นี่ครับ อสูรอินทรานะครับ
เออแล้วก็ปักลัน อันนั้นน่ะ
อันนี้มหายมยักษ์เข้าหมดยัง
สุปคา หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ยมยักษ์เข้าหมดแล้ว อันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นครับยักษ์ปักหลั่นแยกหน่อนะ
นี่กระถางเล็ก
เอาขายกระถางเล็กได้เนาะอันนี้เท่าไหร่พี่
อันนั้นสองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทเนาะ สองร้อยบาทนะครับกับยักษ์ปักหลั่นนะ ก็มีอะไร
มีหมดหมด
หมดแล้วเนาะ ครับวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ สนใจต้นไหนติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับกบบอลสี ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ สน <coughs> สนใจ ต้นไหนโทรมาที่ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับแอดไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลน์นะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเล่นบอลสีนะครับขอบคุณครับ